บทสาธยายเรื่อง สมณพราหมณสูตรที่สอง ปัญญาญาณห้าระดับ เครื่องมือผ่าตัดกิเลส ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลาภสักการะสังยุต เจริญพรญาติโยมทั้งหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส ในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมภาพจะขอนำ สมณพราหมณสูตรที่สอง ซึ่งเป็นพระสูตรที่ หก แห่งตติยวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้นับเป็นการยกระดับกรอบการวิเคราะห์ จากพระสูตรก่อนหน้าให้มีความลึกซึ้งและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนการเปลี่ยนจากเลนส์ขยายธรรมดา มาเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ทรงพลัง โดยพระผู้มีพระภาคได้ทรงเพิ่มองค์ประกอบแห่งปัญญาเข้าไปอีกสองประการ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถมองเห็นกระบวนการเกิดดับ ของลาภสักการะและอำนาจของมันได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติวิปัสสนาโดยแท้ เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน จากเดิมที่มีองค์ความรู้สามประการ พระสูตรนี้ได้ขยายให้ครบถ้วนเป็นห้าประการ อันเป็นกรอบการวิเคราะห์สภาวะธรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุด ได้แก่ หนึ่ง สมุทัย คือ เหตุเกิด หรือที่มาของมัน อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ลาภสักการะเกิดขึ้น และที่สำคัญกว่านั้นคือ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ความยึดติดในลาภสักการะนั้นเกิดขึ้นในใจของเรา สอง อัตถังคมะ คือ เหตุดับ หรือความสิ้นไปของมัน ไม่ใช่เพียงการเสื่อมลาภยศภายนอก แต่คือการดับลงของอำนาจครอบงำที่มันมีต่อจิตใจของเรานั่นเอง สาม อัสสาทะ คือ รสอร่อย หรือ คุณ ที่เป็นเหยื่อล่อ เช่นเดียวกับพระสูตรก่อน สี่ อาทีนวะ คือ โทษ หรือ อันตรายที่ซ่อนเร้น เช่นเดียวกับพระสูตรก่อน ห้า. นิสรณะ คือ ทางรอด หรือ อุบายเครื่องสลัดออก ซึ่งก็คือปัญญาที่เห็นแจ้ง ในสี่ข้อแรกนั่นเอง หัวใจของพระสูตรนี้คือ การชี้ให้เห็นว่า ปัญญาที่สมบูรณ์นั้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรคือคุณ อะไรคือโทษ แต่ต้องรู้ลึกลงไปถึงกระบวนการทางเหตุปัจจัยของมันด้วย คือต้องรู้ว่ามันเกิดมาได้อย่างไร และจะดับลงไปได้อย่างไร ความรู้อันครบถ้วนห้าประการนี้เท่านั้น จึงจะเป็นอิสรภาพที่แท้จริง เรื่องราวในพระสูตรนี้เป็นการยกระดับการจำแนกบุคคล ให้มีความคมชัดมากขึ้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแบ่งสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายออกเป็นสองกลุ่ม ตามระดับปัญญาที่แตกต่างกัน คือกลุ่มที่หนึ่ง ผู้ไม่รู้แจ้ง ย่อมจมอยู่ในกระแส ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเหตุเกิด เหตุดับ รสอร่อย โทษ และทางรอดของลาภสักการะและชื่อเสียง สมณะกลุ่มนี้ไม่เพียงแต่ไม่เห็นโทษภัย ยังไม่เข้าใจกลไกการทำงานของมันด้วยซ้ำ พวกเขาจึงถูกกระแสแห่งโลกธรรมพัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง เพราะไม่รู้จักต้นลม และไม่รู้วิธีบังคับหางเสือเรือแห่งจิตใจของตนเองนั่นเอง กลุ่มที่สอง ผู้รู้แจ้ง ย่อมอยู่เหนือกระแส ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดที่รู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งองค์ประกอบทั้งห้าประการนี้ ของลาภสักการะและชื่อเสียง สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วเข้าถึง ซึ่งความหลุดพ้น อยู่ สมณะกลุ่มนี้คือผู้มีวิปัสสนาญาณ ท่านไม่เพียงเห็นสภาวะ แต่เห็นกระบวนการทั้งหมด ท่านรู้ว่า ความยึดติดในคำสรรเสริญนั้น มีตัณหาและมานะเป็นเหตุให้เกิด คือสมุทัย และจะดับลงได้ด้วยมรรคมีองค์แปด คืออัฏฐังคมะ เมื่อปัญญาสมบูรณ์รอบเช่นนี้แล้ว จิตของท่านย่อมตั้งมั่นดุจภูเขาศิลา ไม่หวั่นไหวต่อลมปากของชาวโลก พระอรรถกถาจารย์ได้ให้คำอธิบายสำหรับพระสูตรนี้ไว้ว่า ตถาชัตเถจะ ซึ่งแปลว่า ในพระสูตรที่หกนี้ ก็มีในเช่นเดียวกัน เป็นการยืนยันว่าหลักพื้นฐานยังคงเดิม แต่เป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เป็นการสอนให้ผู้ปฏิบัติ ไม่หยุดอยู่แค่รู้คุณรู้โทษ แต่ต้องสืบสาวไปให้ถึงเหตุเกิดและเหตุดับ ซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง การอัปเกรดปัญญาจากสามสู่ห้า พระสูตรนี้สอนให้เรารู้ว่า ปัญญาในการแก้ปัญหานั้นมีระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก การรู้แค่คุณ อัสสาทะ และโทษ อาทีนวะ อาจทำให้เราเกิดความกลัวหรือความเบื่อหน่ายได้ แต่ยังไม่ใช่อิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจเหตุเกิด สมุทัย และเหตุดับของมันด้วย สอง เหตุเกิดที่แท้จริงคือกิเลสภายใน เหตุเกิดของความทุกข์เพราะลาภยศนั้น ไม่ใช่ตัวลาภยศภายนอก แต่คือตัณหาและมานะภายในใจเราต่างหากที่เข้าไปปรุงแต่งและยึดมั่นถือมั่น เมื่อปัญญารู้ชัดเช่นนี้ เราจะเลิกโทษสิ่งภายนอก แล้วหันกลับมาจัดการที่ต้นตอภายในจิตใจของเราเอง สาม ปัญญาทั้งห้าคือ นิสรณะในตัวเอง ทางรอดที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การวิ่งหนีไปที่อื่น แต่คือตัวปัญญาที่รู้เห็นสภาวธรรมครบทั้งห้าองค์ประกอบนี้นั่นเอง เมื่อใดที่จิตเห็นกระบวนการเกิดดับคุณโทษ อย่างชัดเจนตามความเป็นจริง เมื่อนั้นจิตย่อมคลายกำหนัด สลัดคืน และเป็นอิสระจากสิ่งนั้นได้โดยอัตโนมัติ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร